สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราก็เล่นในโหมดไอ้นี่อยู่ลาลิก้านะครับ คือทำไมพี่ไม่เล่นตัวทีมพี่เองอะผมพูดตรงๆเลยนะ <laughs> สภาพทีมผมแม่งยังไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังเก่งไม่เท่ากับทีมที่เขาให้มาเล่นฟรีเลยนะครับ บอกตรงๆ balance ทีมมันยังไม่ได้นะผู้ชมผมกำลังเก็บเงินทำทีมอยู่เดี๋ยวเอาไว้ทำแบบให้มัน balance ดีๆก่อนแล้วค่อยมาเล่นนะครับ ก็นานๆลงทีนึงนะก็เวลาเล่น rank ก็เอาไปลงให้ดูแล้วนี่คลิปหนึ่งใช่ไหม สำหรับทีมฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเพิ่มไงก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็เลยในโหมดพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็อย่างที่บอกครับ ปีกขวาว่าง ทีมนี้ balance มันดีกว่าทีมผมอะพูดง่ายๆมันจะเก่งกว่าทีมผมด้วยซ้ำอะ เนี่ยไอทีมโหมดเล่นฟรีเนี่ย วันนี้เรา เปิดบ้านรับบาร์ซ่านะครับโรดิโก ชูซาเมนี <laughs> เสนอไปไหน โอเคบอลคุกคิกกันอยู่ที่ตรงกลาง แล้วบาร์ซ่าตัดมาได้จะสวนกลับลูกนี้ ราฟินญามาเล่นปีกซ้ายเหรอ เขาจับราฟินญามาเล่นซ้ายเหรอ แล้วปีกขวาเป็นยาเมาเหรอ บาเบ้เบลลิงแฮมมาที่โรดิโก้ บาเบ้วิ่งทำทางไปแล้ว เห็นแล้วไง เบ้ทำอะไรเบ้ เบ้ลองยิงยัดลูกนี้ไซค่อยโค้งๆเข้าไปแล้ว เดี๋ยวโหมันยิงยัดเข้าไปได้ยังไงวะ ถ้าเป็นทีมผมนี่ไม่น่าไม่น่าได้วะ <laughs> โอ้มันไซก้อยไง มันมี skill ไซก้อยป่ะตัวนี้ เป้ร่างนี้ นาทีที่ยี่สิบกว่าๆนะครับ เราออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ เวเนซุสตัดบอลมาได้ วาเมเด้ เฮ้ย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 อะไรวะ ผมลองเล่นแผน สี่สี่สอง แล้วตอนนี้ กลายเป็นแผนที่ผมไม่ถนัดที่สุดไปแล้ว หลังจากที่เล่นมาตั้งแต่ยุควินนิ่งไงนะ แผน สี่สี่สอง อ่ะ แต่มีคนเขาบอกว่า แผน ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับ แผน สี่สี่สอง มันดีอ่ะ แต่ผมไปเล่นแล้วมันไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมมันไม่เข้าอ่ะ หลุดเดียว ถามว่ายิงไหมไม่ยิงต้องใจกว้างในวัยรุ่น เอาละ สองศูนย์ สามสิบเก้า นาที โรดิโก วัยรุ่นต้องใจกว้างนะรู้เปล่า โอ้เฮ้ยลูกนี้ ถ้าไม่เข้ามีใบแดงนะบอกเลย ช่วงนี้ก็กิจกรรมมารัวๆเลยนะครับ นักเตะ โอ วี อาร์ ก็เพิ่มกันทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียว <laughs> สายฟรีก็จะแบบเหงาๆหน่อย ตามไม่ค่อยจะทันนะครับ เรียกว่าตามไม่ค่อยทัน ตามไม่ทันเลยดีกว่าสำหรับสายฟรีนะ เก็บไม่ทันนะท่านผู้ชม สมมติว่าวันนี้เราได้มาตัวหนึ่งใช่ไหม สัปดาห์หน้าแม่งเอาเขาออกไปแล้วอ่ะ สัปดาห์หน้านี่มันมาอีก มันมาอีก เผลอๆเป็นตัวที่เราแบบ เป็นตัวเดียวกันอะ เปลี่ยนแค่ร่างแล้วเพิ่ม โอ วี อาร์ มันไม่เชิงเปลี่ยนร่างด้วยว่ะ มันเปลี่ยนแค่การ์ดเว้ย เออ แต่ถ้าเป็นพวกเปสอะ ถ้าเป็นร่างใหม่มา มันจะเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนไปถึง body ทรงผมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแบบนั้นไง พูดง่ายๆเปลี่ยนแค่การ์ดแล้วก็ตัวเลขแค่นั้นเอง
And underway again. Barca left with a real mountain to climb in the second half.
มาบ่อยแท้
Using
เฮ้ย
defensive acumen to cut it out.
บอทจะโหดเกินไปละ ดูซิว่าเราจะยิงบอทได้ไหม เชิงบอทมันดีนะท่านผู้ชม บาง บางทีมอ่ะ เห็นไหมครับ จังหวะ แต่การตั้งรับของมันมันดีอ่ะ มันเหมือนมันรู้จังหวะเราอ่ะ เวเนซิอุส วาเวเด คือที่เวเนซิอุส โอ้หลอกไม่ได้เลยว่ะ แล้วก็เป็นการฝึกใช้ skill ไปเลย ถือว่าโอกาส ฝึกให้มันเข้ามือไปเลยนะครับ ใจติดอีก เฮ้ยบอทมันจะ ตั้งรับดีเกินไปแล้ว ยิงเดล่านี่ไง แต่โกมันจะไม่ค่อยเซฟนะบอท ถ้าไม่ใช่บอทแบบ world class โอ้บอท world class แม่งโหดจัดโก บินแบบบินเวอร์อะ บางทีที่เราไปเล่นโหมดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมท่านผู้ชมเคยบ้างเล่นโหมดยูฟ่าแบบ world class อะแล้วแบบ โอ วี อาร์ นักเตะมันก็ไม่ได้สูงแบบ ที่เราเล่นกันทำ โอ วี อาร์ เล่นกันนะ แต่ว่า ผมลองยิงดูแล้วโกแบบบอท world class อะ โอ้โห แม่งบินอย่างกับนักเตะ โอ วี อาร์ ร้อยสิบ <laughs> เหนียวจัด แล้วลูกนี้ไม่เหนียวแล้ว หลังจากยิกยักยอกแยก มันก็จะชิลๆหน่อย บางวันมันก็จะหัวร้อน เพราะว่าไปเจอคนเก่งๆแล้วก็เป็นธรรมดานะครับ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรไง เล่นกับบอทเก่งแต่กับบอทจนชินเนี่ย พอไปเจอคนจริงๆเขาให้ ก็เหวอก็ร้อนกันบ้างเป็นธรรมดา เบลลิงแฮม เรนดริก ถึงกลับตัดเข้ากลาง พยายามจะยิงเอง เอ้า สไลด์หนอน เดี๋ยวให้เอนดริกสักลูกไหมล่ะ โรดิโก้ ยิงคมนะโรดิโก้ผมชอบอ่ะ หลอกคนแล้วครับ เป็นการฝึก เห็นไหมครับ แต่ว่าเหนื่อยซะก่อน เอ้า แหม จะมาจ่ายให้ผมยิง เปิดขึ้นมาเลยพ่อหนุ่ม
Absolutely cruising. Stuart, your thoughts?
เอนดริก เวนิซิอุสแดงแจ๋ เหนื่อยแล้ว โอ้โห skill ช้ามาก จ่ายเข้ากลางมาแล้วก็เรียบร้อยครับ วาเวนเดอร์ เหมาไปแล้วสองลูก เท่าที่เห็น เท่าที่จำได้ ใช่ไหมเนี่ย ยิงไปสองลูกแล้วดิ
Here's another look, and you can see what a good finish this is.
ลุ้นแฮตทริกแล้ว แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วนะครับ เวลาน่าจะหมดแล้ว โอเค นาทีที่เก้าสิบพอดีนะครับ เวลาน่าจะหมดแล้ว เราบอดเคลียร์ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ